ดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้เรากลับมาเบิ่งอาจารย์ใบครับผม อาจารย์ใบได้มาไถเตรียมปลูกมันนาครับมื้อนี้ เตรียมปลูกมันนาล่ะครับผม เพราะว่าปลูกมันนานี่สิใช้เวลาอยู่บ่ดนนะครับพี่น้อง ประมาณอ่ะขี่หมูขี่ม้าก็จักสามถึงสี่ถึงห้าเดือนนี่แหละครับ สามสี่เดือนครับผม ก็ได้ผลผลิตล่ะ นี่ล็อกนี่สิปลูกมันนาครับผมนี่สิปลูกมันนาเดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นไถไว้ให้เพิ่นเตรียมดินไว้เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็สิพากันมายกร่องครับผมมายกร่องเตรียมปลูกมันนาเฮาปีนี้เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกโอ้เป็นราคาครับผมราคาสูงแฮงราคาสูงอีหลีก็เลยปีนี้เอาอีกครับผมเอาอีกปลูกอีกโอ้ไถผานหกไว้เลยนะครับไถผานหกไว้เลยไถผานหกเอาลองเบิ่งที่ล่ะลองกับรถไถฟอร์ดเฮามานี่เตรียมดินไว้ครับปลูกมันนี่ก่อนครับพี่น้องเอ้ยเพื่อ <coughs> หารายได้เสริมครับพี่น้องอย่าให้ที่ว่างบางคนก็ว่ามันบ่ได้อันนั้นอันนี้ก็เว้าไปแต่ว่าจริงๆแล้ว <coughs> มันขึ้นอยู่กับคนเฮานี่แหละว่าเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดมันดีเบิดเด้อครับเฮ็ดหยังก็ดีดีเบิดครับพี่น้องเอ้ยพวกเพิ่นผู้ใบได้เฮ็ดให้อย่างดีเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อดอกนี่เดี๋ยวก็สิให้เพิ่นผู้ใบมายกร่องเลยยกร่องเอ้ยไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วเหลืออีกข้องหนึ่งครับผมเดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นเก็บข้องกลางให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> สิมาเว้าสู่ฟังหั่นล่ะวิธีการปลูกมงปลูกมันเฮ็ดแนวใดอิหยังโอ้แต่ว่าซุมื้อนี้มันปลูกง่ายอยู่แล้วครับมันบ่ได้ยากเพราะว่าผานขุดมันก็ซื้อให้เพิ่นผู้ใบล่ะผานขุดมันก็มีแล้วเวลาขุดเวลาเฮามาเก็บหรือว่าได้ผลผลิตแล้วจังซี่ก็บ่บ่ได้ยากเด้ครับพี่น้องเอารถมาสวนเอาเลยรถเอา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 รถมาขุดเอาเลยเฮาถ้าแต่ไปขายอย่างเดียวครับผมไปขายกับไปขายบ่ไกลครับผมร้านมันก็ห่างกันอยู่ประมาณบ่น่าสิถึงสองกิโลผมว่านี่ประมาณกิโลกว่าๆครับผม ปลูกมันก็โอ้ยสามถึงสี่เดือนครับพี่น้องเข้า เข้าเดียวก็ได้ผลผลิตล่ะ ปลูกมัน แต่คือบางหันบอกกิโลละสามบาทกว่าก็โอ้ย ก็ล่ำซะก่อนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันฮู้เลยว่าสิได้ ราคาสูงบ่แต่ว่าปีที่ผ่านมานี่เอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าถึงเลยราคามันสามบาทกว่าผู้ใดมีมันเนี่ยบ่โอ้ย เดี๋ยวอาจารย์บ่าวเขาเก็บของกลางแล้วครับผมสำหรับไถเตรียมดินปลูกมันหน้าเฮาปีนี้ เออ เรียบร้อยครับผม ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่